อ้าว คุณคนสวยนั่นเอง อุดมก็นึกว่ามันแต่ผู้ใด ที่ใดๆก็เป็นคุณนี่เอง ยังบ่กลับบ่ครับ คุณคนสวย
เอ คุณคือถามมาฉันยังบ่กลับ คุณเคยเห็นฉันอยู่ไสบ่คะ
ผมน่ะ เห็นคุณตลอดครับ ผมอยู่แผนกสร้างไฟ ควบคุมระบบไฟบนเวทีประกวดนางสงกรานต์ในคืนนี้ ผมเห็นคุณตลอดเวลาครับ
คุณซื้ออุดมแม่นบ่คะ
ผมสื่ออุดมครับ ผมเป็น ลูกชายของพ่อกำนันบุญเติม ซึ่งเป็นกำนันของชาวบ้านโนนปอแดงแห่งนี้ครับคุณ เอ คุณสื่อ
มุกดาสวรรค์ค่ะ
อ๋อครับ คุณมุกดาสวรรค์ คุณมุกดาสวรรค์ครับ อุดม ต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์จาก บริษัทของคุณมุกดาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ แก่การจัดงานของหมู่บ้านผมในครั้งนี้ ก็เป็นจังสี่ละครับ คุณมุกดา บ้านนอกบ้านป่าจัดการจัดงาน อาจสิบ่เต็มที่ปานใด แต่สำหรับ หัวใจของชาวบ้านโนนปอแดงทุกๆคนเต็มร้อยครับ ผมอุดม ในฐานะของลูกชายพ่อกำนัน ต้องขอกราบขอบคุณแทน ชาวบ้านทุกๆคนนะครับ คุณมุกดา
บ่เป็นหยังดอกค่ะ สาวมุกดายืนจ้อง มองตาจนขาสั่น พ่อหน้าเพิ่นบ่พอวัน ว่าใจฉันมาสั่งเต้น หนาวเนื้อไปทั่วกาย กามเทพมาสั่งให้ ยิงใส่ธนุสร ใจอ่อนซ้อนน้ำเขาคือล้อเหล่าปานนี้ ก็เคยมีคนเมา บ่คือเขาผู้พ่อเมย บาดเขามายิ้มใส่ ทางว่าจากะอินอ่อยมันพอมอยแล้วผู้ฟัง ได้คุยกันเพียงหนึ่งครั้ง ปานเรื่องแกนมาเป็นปี แต่ศักดิ์ศรีความเป็นหญิง ได้แต่อำคำไว้ เลยหันไปจากตัน เบาคำขานพอไว้ทาง ขอบคุณเด้อในคุณค่าคำว่าจาที่ยกย่อง ของเจ้าบ้านที่ผ่านใจ ยคุณพี่เอ๋ย บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณอุดม ที่มุกดามางานในมือนี้ก็ย้อนว่าความเต็มใจ จังได้ร่วมทำบุญในงานวันนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆบ่ว่าสิเป็น รางวัลของนางงามแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนอื่น ถือเป็นการ สมนาคุณคืนกำไรให้แก่ชาวบ้านที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์พรีเพรสโซกาแฟของบริษัทของฉันกันแล้วกัน นะคะ ฉันเต็มใจทุกอย่างค่ะ
ชาวบ้านของเฮานะ คงดีใจหลายนะครับคุณมุกดา ที่ได้ คนดีๆจังคุณมุกดา รวมทั้ง บริษัทของคุณมุกดา เขามารวมให้ความอนุเคราะห์ในครั้งนี้
ยินดีค่ะ
แต่ แล้วคุณมุกดานะ สิเดินทางกลับกรุงเทพตอนใดล่ะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้คือกันนะคะต้องรอรับเอานางงามที่ได้รับตำแหน่งกลับไปนำนะคะเพื่อที่ว่าสิเอาไปปั้นเป็นดาราแล้วก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าพรีเพรสโซของเฮานะคะ
อ๋อครับคุณมุกดา
มุกดา มุกดาอยู่ไสละ
เอาอย่าเลอยู่ทางพี่จ้า
เอา อยู่นี่นี่เอง เอื้อยละตามหาทัวงานวัดเลย เอา ผู้ชายคนนี้เป็นไผละมุกดา
คุณอุดมจะเอ่ยเพิ่นเป็นสร้างไฟ
สวัสดีครับ
เพิ่นเป็นสร้างไฟติดตั้งไฟแสงสว่าง
อยู่ในงานวัดเฮานี่โอ้
แอนล่ะค่ะ
อุดมดูแลระบบไฟบนเวทีประกวดในคืนนี้ครับพอดี บังเอิญเห็นคุณมุกดา เดินชมบริเวณวัดอยู่อุดมก็เลยเข้ามาทักทายครับ
จ้า
เพิ่นเว้าม่วนม่วนเด้เอื้อย
พี่
มีไมตรีดีดี บ่คิดว่าคนบ้านนอกคอกนาสิมีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีจั่งซี้ บัดบางเมืองกรุงเฮานั่นนะเอื้อย
แม่นอยู่ดอกคนในกรุงหาคนสิดีกับบ่มี
เพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าคือเพิ่นอยู่ไผอยู่มันเฮาอาจสิบ่ได้อยู่ใกล้ชิดก็ได้
อาจจะบ่ได้ซอยเหลือกันคือคนบ้านนอกของหน้าแบบนี้
แม่นล่ะจ้า
ดีแล้วนะคะ อันบ่ทราบว่าเขาซื้อจังว่าจังไหนเนาะค่ะ
ผมชื่ออุดมครับ
โอ้ยคุณอุดม คุณมุกดาหูจักกันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ทำความรู้จักกันเมื่อกี้นี่ล่ะเอื้อย
ดีละค่ะ ยินดีเลยนะคะ
คันจังสันอุดมก็ขออวยพรให้ พวกคุณทุกคนตอนเดินทางกลับกรุงเทพก็ขอให้เดินทางกลับกรุงเทพโดย สวัสดิภาพนะครับ
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะคำอวยพร
ขอบคุณคุณอุดมหลายๆที่มีไมตรีแก่มุกดาส่วนเว้าส่วนคุยให้มุกดาได้เพิ่นไปอีกอย่างหนึ่งเอาจังสี่ซามุกดาว่า มุกดาสิให้นามบัตรไว้
ให้นำบัตรไว้
ขั้นคุณ อุดมไปกรุงเทพอ่ะอย่าลืมโทรหามุกดาเด้อมีหยังเดือดร้อนที่สิให้มุกดาซอยมุกดายินดี เลขาลิลลี่
ค่ะคุณมุกดาค่ะ
เอาน้ำบัตรให้คุณอุดมแน่
นี่คือนามบัตรของคุณมุกดานะคะคุณอุดมค่ะ
ขอบคุณสำหรับนามบัตรนะครับคุณเลขา
ค่ะอย่าลืมโทรมานะคะ
ครับผม
ยายเล็ก
จ้า
ขั้นสันมุกดาว่าเฮากลับไปหาไออุเทนกับไออุทัยเถอะป่านนี้ก็คงสิรอเฮาแล้วล่ะเอื้อย
ก็ เล็กนี่ล่ะได้มาตามมุกดา
อ๋อจังสันดอกเตีย
อุเทศกับอุทัยให้เอื้อยนี่ล่ะมาตามไปน้องลากลับก่อนเด้อคุณพ่อรูปหล่อ
ครับผม
ข้าเจ้าในกติดต่อไปเบอร์ในน้ำบัตรนั่นนะค่ะ
โชคดีนะครับ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคือกันค่ะ
มุกดาไปละค่ะคุณอุเทน
โชคดีนะครับ โชคดีนะครับคุณมุกดา บ๊ายบายครับผม อุดมเนี่ย รู้สึกถึกชะตา กับสาวกรุงเทพคนนั้น ที่ซื้อมุกดาสวรรค์อยู่บ่หน่อย คุณมุกดาเนี่ย ยังเมตตา ให้นามบัตรอุดมมา ว่า มื้อนี้ดึกแล้ว อุดมสิไปหาน้องส่วนเอาน้องเมียบ้านสะก่อนดอก อุดมนะ เก็บการเก็บงาน เก็บสายฟืนสายไฟเรียบร้อยแล้วขั้นสันอุดมกะสิไปส่วนเอาน้อง ขึ้นเมื่อบานก่อนดอกมื้อนี้ก็ได้ เดือน11หัวลงตอง เดือน12ต้องใบไผ่ ดาวสวัยลมพัดตองสนุห่าวส่งเสียง ฝูงหมูนกอีเอียงบินเป็นคู่เฮียงกัน นกเขาขันอยู่หัวหน้าป่าเขานวย กำลังกลม สวมสงเจ้า ออกพรรษาลาเพศ เขตกระถินเสียงผู้ตึง ดึงกันเข้าผ้าห่มนวม ไผ่ได้นอสิได้กวมคอน้อง ยามลมหนาวดอกมา เป่า ลมพัดโชยป่าเขา ไผ่สิกู้ซอยพนาง ลา น้องสาว บ่าวหมอลำเว้าสู่ได้แต่ห่าง ปานทางปองบ่มีป่าเดือกเดือกมากอดแต่หมอน เป็นหมู่นอนสะอ่อนโอ สิ้นของโตเป็นคนดอย ได้แต่แงนคอคอยคอยได้ ก็ได้ เปล่า แนวว่าโตเป็นบ่าวได้มาเป็นลูกจาง ยันเป็นห่าง ระหว่างคอย เดนอนี่ แสงจันทร์วันเพ็ญนวลผ่อง แสงจันทร์วันเพ็ญนวลผ่องพี่จ้องมองอยู่ทุกราตรี ดวงดาววาบวาวราศีดูแล้วสวยดีพี่นี้ชื่นใจ หัวใจของพี่ยังว่าง หัวใจของพี่ยังว่างเปรียบเหมือนน้ำค้างอยู่บนใบบอน ทุกคืนละต้องกอดแต่หมอนเมื่อยามเข้านอนฝันเห็นแต่เธอ เห็นแต่เธอคิดเสมอน้ำสาวผู้ที่เป็นแฟนอาย แสงจันทร์วันเพ็ญนวลผ่อง แสงจันทร์วันเพ็ญนวลผ่องพี่จ้องมองอยู่ทุกราตรี ดวงดาววาบวาวราศีดูแล้วสวยดีพี่นี้ชื่นใจ หัวใจของพี่ยังว่าง หัวใจของพี่ยังว่างเปรียบเหมือนน้ำค้างอยู่บนใบบอน ทุกคืนละต้องกอดแต่หมอนเมื่อยามเข้านอนฝันเห็นแต่เธอ เห็นแต่เธอคิดเสมอน้ำสาวผู้ที่เป็นแฟนอาย
ผู้ฟังเอ๋ย หลังจากสาวท้องใบได้ตำแหน่งนางสงกรานต์แล้ว สาวท้องใบสีน้ำข่าวนี่ไป เบ้าให้พอฟังฉากนี้นำพาพี่พาน้องพบพ่อกับพ่อท้องจันทร์อีกฉากหนึ่งม้วนๆได้เลยครับ
เฮมันตาเวลายาย สายลมพายฟ้าเปิดปอง โลกหมุนเปลี่ยน เวียนตามของสัมมาพุทธเจ้ามีถึงเศร้าและทั้งเย็น ชีวิตเฮาต่างกะเต้น ไปตามวาดผมลิขิตตามกระแสของชีวิตแต่คิดมาจนพาง่วง คนทั้งปวงที่เน่า ยังโลกา ฟ้าความอยู่ นักปาดไฟ บ่ล้มผู้ หมู่ชาวนาก็ต้องดิ้นมีขวนปิ้นบ่แน่นอน มีทั้งเย็น และทั้งร้อน ประเดี๋ยวอ่อนประเดี๋ยวแข็งหอดยามแรงผัดเป็นคืนตื่นมาพัดเป็นเศร้า โลกาเฮาเป็นแนวนี้ มาแล้วหลายพันปี จนคน มวยไปหลายเส้น มีเศร้าบาย กลางคืนเวน เดี๋ยวก็เป็นฮอดมือเศร้ามีถึงเศร้าและซื่นบาน พวกลูกหลานได้มาล้ำหอดบาน ศรัทธาทาน ก็ดีใจ มีน้ำใสผู้พาน แต่งผ้ามาตอน ขออวยพรสนองซ้ำ พวกลูกหลานมาล่อลาม ได้ย่อย่องสนองทรง ให้สมดังแนวประสงค์ ผลทานลงมีตะใดพลาให้ได้ทรงผล แฟนๆเอ๋ย การทำนาให้ล่วงพ้น เครื่องนำแสงซุ้มแมงกินนากฐินอย่าลืมกันสักกี่วันก็รอได้ สิ่งสำคัญคือแรงใจ ใส่เลิงเลิงคือน้ำใส่งามงามคือสางแสง ให้สุขีมีแหง ความหักแพงมีทอฟ้า เด้อลุงป่าผู้สู่ คน แฟนฟัง เอ่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมองแสงดาวเต็มท้องฟ้า นาฬิกาได้ตีสี่ เสียงในงานกระมิดมี ลูกท่องใบยังบ่คงขึ้นโคงดอกตาวมาบ้า อีท่องใบเป็นผ้าน้องไปจังใดน้อเนาะ นี่ก็ตีสามตีสี่แล้ว
ท้องใบ
จ้ายายสมมา
ท้องใบดีใจบ่ล่ะ
เอาก็ดีใจตัวเนาะ
อุ้ยเฮาสิได้เรื่องนี้ไปบอกอีพ่อเฮาเนาะ
เอาเงินไปให้เรานำตัวเอาคืนเรานำตัวเอ้ยโอ้ท้องใบดีใจหลาย
แม่น
เอ้ย
เด็ดฮะ
เราสิให้เฮาไปบ่ล่ะฮะ เราสิให้เฮาไปบ่คันเฮาไปขอเรานั่นน่ะ
เรื่องนี้เฮาก็ต้องถามเราเบิ่ง ลองเขาไปถามไปขอเราเบิ่งอีพ่อเราบ่ยากดอกคันเรายากเราสิเลี้ยงเฮามาแต่น้อยจนใหญ่เฮ็ดหยัง
จักล่ะเนาะแต่ว่าเราสินอนตื่นไปฮึสิหลับบ่
เอา
พอ
พอ
สมมา
อีหยังพอ
สู้หูว่าตอนนี้มันเวลาเท่าใด
มันก็ตีสามตีสี่นั่นล่ะพอ
ปาดที่โถ กูดึกนึงว่าไปแป๊บเดียวนี่มันตีสามตีสี่ไปแล้วมึงพาน้องไปเที่ยวใส่มา
บ่ได้เที่ยวข่อยก็ไปหม่องงานประกวดนั่นล่ะพอประกวดแล้วมื้อข่อยก็ฟ้าวมาหาเจ้าใส่ได้เดี๋ยวนี้แต่ว่าเจ้าน่ะติเด็กป่านนี้เจ้าคือบ่ทันได้หลับได้นอนอยู่เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยพอกับคิดน้ำลูกสาวท้องใบ ดวงใจเนี่ยล่ะสมมา มึงน่ะเป็นกระเทย พอสิห่วงอีหยัง
แม่หยัง ห่วงข่อยจังหน่อยเนี่ยก็ยังดีเนาะอันนี้จะไม่จังว่าบ่ห่วงข่อยข่อยกับลูกเจ้าได้พอ
กะลูกอยู่ มึงนั่นเอาตัวรอดได้แต่ว่าน้องสองคนนี่เป็นแม่ยิ่ง
เอาตัวรอดพะนะมันหามีคนมาฉุดข่อยเฮ็ดจังใดมันสิไปรอดมองใด ข่อยกระเซ็ดบักก้องด้องตัวเนาะ
พอ
วางในท้องใบลูกหล่ะ
อย่าไปว่าเล่าได้เราก็ดูแล
แม่นล่ะ
ท่องใบกับน้องได้ดีอยู่แต่ว่างานเสือว่าไปประกวดนี่บ่มันว่าสิแล้วง่ายๆได้พอแต่ว่ามื้อนี้ท่องใบมีข่าวดีมาบอกได้พอ
ข้าวดียังลูกหล่ะ
ท่องใบได้ที่หนึ่งแม่พอ
เอาอีหลีบ่
จ้า
อีหลีพอ
ท่องใบได้เงินมาให้พอบักหลายเลย
พอว่าแล้วว่าลูกพอต้องเฮ็ดได้ บ่สมอีสมมานี่เว้าถูกแน่นอน
แล้วบางลูกสาวอีพอเนี่ยสิบ่ได้ที่หนึ่งได้จังใด งามก็งามตั้งแต่หัวจะเลอะเท้านี่
ใส่
มีแต่หมองงามๆเลยเลยพอ
สัญญา
ฮะ
2,000 2,000
2,000พอเงินรางวัลน่ะเขาเขียนเป็นเช็คเป็นเช็ค
โอ้ย
มื้ออื่นเช้านี่ข่อยสิพาเจ้าไปขึ้นเอาเงินดอกพอ
กูสิได้ซื้อปุ๋ยใส่หน้าบ่น้อเนาะปีนี้
ซื้อเงินนั่นได้มาแล้วเรียบร้อย
พอ
เนี่ยท้องใบ
แต่ว่าท่องใบมีเรื่องที่ปรึกษาพอเด้
วางได้ลูกหล่ะ
เดี๋ยวนี้ท่องใบนั่นนะได้รับตำแหน่งเป็นนางงาม บัดนี้ทางบริษัทเพิ่น ได้มาเว้ากับท่องใบว่า เสี่ยวท่องใบนี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ไป เฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นว่าไปเป็นดาราแม่พอ
ไปเป็นดาราแม่พอ
โอ้ย
ท่องใบอยากไปแม่พอ
มันก็หูจักเพิ่นจังไดพวกสูสิตัดสินใจไปยังสั่น ข้าหาเขาหลอกไปต้มไปขาย เสียดจังไหนพอให้มีลูกสาวอยู่แค่นี้นึงเนี่ย
โอ้ยบัว เขาสิหลอกสิต้มเด็กจังไหนเขาจัดงานออกจากใหญ่โตขนาดนั่นน่ะ
ให้ลูกไปรถพ่อ
เขาสิมาตัวมาต้มแนวใดเจ้าก็ขึ้นไปทั่วทีบทั่วแดน
บ่ หัวเด็ดตีนขาดจังได้พอก็บ่ให้ลูกสาวของพอไป คนเมืองกรุงมันเสือใจบ่ได้นาวายหลังหลอก
มันก็บ่ทุกคนดอกพอ
พอให้
แมน
บ่พอยืนค้ำขาดว่าบ่ให้ลูกสาวพอไปอีสมมามึงเปลี่ยนใจได้เลย
เนี่ย จังไหนล่ะสิได้เป็นดาราลูกสาวสิไปเป็นดาราเจ้าบ่ดีใจบ่พอ
บ่ ให้ลูกเป็นสาวหอยสนางสิดีแล้ว
ให้แต่หมู่ข่อยอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เอาจังสิก็ได้พอ บ่ให้ไปหมู่ข่อยก็บ่ไปดอก
จังสั่นบ่ลูก
บ่ไปดอก
เอาดีแล้วลูกหล่ะเอ้ยอยู่น้ำพอนี่ล่ะเด้อดวงใจ ทองใบดวงใจอยู่น้ำพอเนี่ยลูกก็ต้องไปดอกเมืองกรุงเทพนะ
พอ
เมืองหลอกลวง
ข้าสั่นเจ้ากะ เขาหลับเขานอนซะเจ้าเฮงตะป่วยเฮงบ่สำบายอยู่นี่น่ะ
เอาจั่งสั่น โอ้ยพอก็แหงปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอยู่นี่ลูกเอ้ยขันสั่นพอเขาไปนอนก่อนนะลูกเด้อเนี่ยเมื่อตี
จ้าพ่อ
3 ตี 4แล้ว
จ้าพ่อ
มุข่อย ล้างหน้าล้างตาแล้วมุข่อยก็สิพาน้องๆเขาไปนอนดอกพอ
สั่นพอไปนอนก่อนนะลูกเด้อ
จ้าพ่อ
อีพอไปแล้วอีพอไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
เอาเอ้ย
ไปสมมา
เฮ็ดจังไหนอีพอคือบ่ให้เฮาหมู่เฮาไปอ่ะ
เสียจังไหนบัดเนี่ย
ฉันอยากไปแหม
อยากไปบ่ เฮาสิเฮ็ดจังใดดีวะ
เฮ็ดจังไดไงสมมาจะคิดเร็ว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 
ให้เอ้ยคิด
แม่นตัวเนาะ
เฮ็ดจังไดวะเฮาจังสิได้ไปเป็นดาราตามเฮาฝันไว้วะ เนาะ
คิด
เอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
ไป
ตกใจเบิดมาแม่นี่พอมา
เอ้ยคิดออกแล้วเอ้ย
อีหยัง
คิ
คิดออกแล้วน้องละ
คิดหยังออกล่ะ
ดว่าจังไหนเอ้ย
เอาจังสี่บ่ เฮานี่พากันลากหนีอีพ่อไปเลยบ่
ห่วย
ลากหนี
มันสิดีบ่ล่ะเอ้ย
ลากหนีเหรอเนาะ
ให้อีพอหูมานั่นสิเป็นจังไหน
มันมีวิธีเดียวเท่านี้ได้ดวงใจ ความคิดเอ้ยดีบ่
โอ้ยเจ้าคิดได้จังได คอยว่าความคิดเจ้านี่ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดเลย
แม่แล้วเอ้ยคิดได้จังไหนเนี่ยเจ้าเนี่ยคิดความสัวของเจ้านี่คิดได้จังไหนคิดได้ซัวๆเนี่ย เอ้ย
อีห่าหากห้ามมึงเอ้ยมึงส้มมือมึงด่ากูเดี๋ยวนี้
คอยกระส้มเจ้าว่าเจ้าคิดดีได้ คิดได้จังไหนคิดแบบนี้นะนะ
สั้นบ่
จ้า
ว่าจังไดท่องใบ เอาตามเอ่ยความคิดเอ่ยบ่
เอ้ยสมมา ถ้าจังสั้นเอาตามที่เอ้ยสมมาว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้อีพอเราก็บ่ให้ไป
แม่น
ข้าสั่น ให้น้องดวงใจไปเก็บเอาเสื้อผ้าจากคนละสุดสองสุด
ไปเก็บเอาเสื้อผ้า แม่นแล้วเฮาค่อยไปซื้อใหม่อยู่กรุงเทพเนาะ
อย่าเอาหลายเด้อ
แม่นอยู่เอ้ยเสื้อผ้าอยู่หุ่นมีแต่สุด
แม่นเอ้ย
เพราะว่าที่เอ้ยคือเพียนแบบนี้เพราะว่าเอ้ยอยากเห็นน้องๆสองคนนี่เป็นดาราตามฝัน
งามๆ
จ้า
แม่นบ่
ดีใจ ข้าจังสั้น
สาวสมมานี่ส่วนเอาน้อง ตัดสินใจลาบ้านนี่ เงื่อนซ่านท่อนหลังเตาแม่นบ่ล่ะ
จ้าจ้าจ้า
สิขอลืมอดีตเก่าสาวชาวนาจบแค่นี้บ่ฝันพอให้เมื่อยใจแม่นบ่
แม่นเลย
ไปตามทางวัดไว้ความฝันไฟอยากเป็นดาว เขาในเมืองกรุงเสียงสีมากมีคนยอง
แม่นเอ้ย
รางวัลทองฝีมือเยี่ยมตุ๊กตาดาราใหญ่ ชุดลาตีที่เขาใส่ในทีวีทุกช่องอยากล่องลิ่มใส่ชุดงาม
แม่นแล้วเอ้ย
เกตสกีขี่พานามอยากล่องเบิงสิล่องขับ
นี่หยังเอ่ยเกสกี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่